ค่าครองชีพประเทศอิหร่าน ประเทศที่มีค่าเงินต่ำที่สุดในโลก อยู่ประเทศนี้ต้องหอบเงินวันละ หนึ่งร้อย ล้าน แต่น้ำมันลิตรละ หนึ่ง บาท
Welcome to Iran.
ลุนแบกเป้เที่ยวคนเดียวมาถึงประเทศที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ อิหร่าน จะเที่ยวอยู่ที่นี่ สี่สิบ วัน อิหร่านก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่สวยงามมาก มีทั้งโบราณสถาน ศิลปะเปอร์เซียเก่าแก่ หมู่บ้านกลางทะเลทราย ทางตอนเหนือยังมีภูเขาสวยๆให้เที่ยวชม และที่สำคัญคนอิหร่านใจดีมาก ฮลุนเที่ยวคนเดียวบางคนก็ให้เงินฟรี บางคนซื้อเสื้อผ้าให้ บางคนชวนไปนอนบ้าน สอนภาษาไทยไปอีก
คนไทยเป็นสุดยอดนะ คนไทยดีมากแล้ว
โอ้ย สุดไม่ไหว มา วันนี้ลุนจะพาออกสำรวจค่าครองชีพประเทศนี้กันหน่อย ค่าเงินประเทศนี้เรียกว่าเรียลอิหร่าน หนึ่งแสนเรียลเท่ากับ หกจุดหก บาท หนึ่งล้านเรียว หกสิบหก บาท สิบล้านเรียว หกร้อยหกสิบ บาท ถ้าตัดศูนย์ออกหนึ่งตัวจะไม่เรียกเรียวนะครับ จะเรียกว่าโทมานแทน ทำให้ประเทศนี้มีค่าเงินสองค่า ไม่รู้ราคาที่เขียนเป็นค่าเงินไหนกันแน่ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอิหร่านเนี่ยต่างพากันสับสนกับค่าเงินประเทศนี้มากๆ เรทที่บอกไปจะเป็นเรทในตลาดมืดนะครับ ถ้าเรททางการจะไม่เฟ้อขนาดนี้ สาเหตุที่ค่าเงินอิหร่านต่ำขนาดนี้ก็เพราะโดนชาติตะวันตกคว่ำบาตร ไม่ค้าขายไม่คุยด้วย ทำให้ค่าเงินอิหร่านลดลงเรื่อยๆทุกปี คนที่นี่จะได้เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับพามาออกสำรวจค่าครองชีพประเทศนี้กันหน่อย เริ่มต้นที่ร้านอาหารริมทางแบบไม่หรูหราที่คนอิหร่านเขาทานกัน ก็เข้าไปข้างในกันเลย ข้างในก็ดูสะอาดดีนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคน เปิดดูเมนูก็จะเป็นภาษาเปอร์เซียหมดเลยนะครับ ราคาอาหารเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนเรียล ฮารุนก็สั่งเป็นเคบับไก่แล้วก็ข้าว จานนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทมาดูของทานเล่นกรุบกริบข้างทางกันบ้าง อันนี้จะเป็นร้านไอศครีมน้ำปั่นต่างๆ มีหลายรสเลยนะครับ สตรอเบอรี่ บลูฮาวี่ อะไรต่างๆ ฮารุนก็สั่งไอศครีมไปหนึ่งโคน พี่ชายก็จัดให้นะครับ โคนนี้ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น เรียว หรือ เก้าจุดเก้า บาท คือโคนใหญ่มาก มาลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็ได้อยู่นะครับ อร่อยสดชื่นแต่ติดหวานไปนิด พามาดูบรรยากาศในตลาดกันบ้างนะครับ ที่นี่ก็คึกคักเลยคนมาเดินกันเยอะมาก คนก็จะตะโกนเรียกลูกค้ากันแบบนี้เลยนะครับ คึกคักมาก เสื้อผ้าที่ขายกันตัวละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท กระเป๋าผู้หญิงขายเป็นกองแบบนี้ใบละ แปดสิบห้า บาท เดินจนเหนื่อยมาเจอร้านน้ำก็แวะซะหน่อยนะครับ น้ำเขาก็มีหลากหลายไม่รู้น้ำอะไรบ้าง ก็ซื้อไปหนึ่งแก้ว สี่แสนเรียว หรือ ยี่สิบหก บาทได้แคนตาลูปปั่นสดชื่นมากๆ ไปต่อที่รถไฟฟ้าใต้ดินประเทศนี้กันบ้างนะครับ ก็เดินลงไปเลย รถไฟที่นี่เขาเสรีกันมากนะเพื่อนจะเห็นข้างทางเนี่ยหาบเร่มาขายของกันเต็มเลย นี่จะเป็นแผนที่รถไฟฟ้าที่อิหร่านนะครับ อยากบอกว่าครอบคลุมมาก มาไปซื้อตั๋วกันเลย ค่าโดยสาร ห้าหมื่น เรียว หรือประมาณ สามจุดสาม บาทตลอดสาย คือราคาดีมากนะเพื่อนๆช็อกมาก นี่จะเป็นบรรยากาศข้างในรถไฟฟ้านะครับ ดูสะอาดสะอ้าน รอไม่นานรถไฟก็มาแล้ว ก็เข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไง บรรยากาศในรถไฟก็ดูดีเลยนะครับ คือไม่ได้เก่าเหมือนที่คิดไว้ แต่จะมีคนมาเร่ขายของในสถานีรถไฟ คือเป็นรถไฟฟ้าที่จอยมากๆ มาดูไฮไลท์ของที่นี่คือราคาน้ำมันที่อิหร่านจะถูกมากๆนะครับ ตกลิตรละ หนึ่งจุดเจ็ด สตางค์ ติดหนึ่งในสามประเทศที่ขายน้ำมันถูกที่สุดในโลก ค่าไฟที่นี่ยิ่งถูกนะครับ ถูกที่สุดในโลกก็ว่าได้ ค่าไฟหน่วยละ ศูนย์ นย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์ คือไม่ถึง หนึ่ง สตางค์ด้วยซ้ำ ที่ไทยเนี่ยค่าไฟหน่วยละ สามถึงสี่ บาท อยู่อิหร่านค่าไฟจะถูกกว่าไทยประมาณ ห้าสิบ เท่า คนที่นี่ก็เลยจะเปิดแอร์ฉ่ำแบบไม่สนอะไรเลยนะครับหลุนเคยไปร้านอาหารร้านค้าคือเขาเปิดแอร์แบบไม่ปิดประตูเลยนะ ปล่อยให้แอร์ไหลออกไปแบบชิลๆมาต่อกันที่การนั่งแท็กซี่ประเทศนี้บ้างว่าจะแพงไหม แท็กซี่ที่นี่ก็คันเหลืองๆแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีแอปเรียกรถอยู่นะครับ เราก็ขึ้นไปเลย ที่นี่ค่าโดยสารจะถูกมาก เพราะว่าค่าน้ำมันถูกนะครับฮารุนลองนั่ง หก กิโล สามสิบสาม บาท เคยนั่ง สี่สิบ กว่ากิโลค่าโดยสาร หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ถ้ามา สี่ คนเนี่ยหารค่าแท็กซี่กันคือคุ้มมาก รถบัสในเมืองเที่ยวละ สามจุดสาม บาท ลองนั่งรถประจำทางนั่งประมาณ ห้า ชั่วโมง ห้าสิบสอง บาทรถก็มีแอร์แล้วก็ที่นั่งกว้างสบายมากๆ รถไฟเขาก็มีนะครับ แต่ว่าจองยากมากเต็มเร็วฮารุนก็เลยไม่ค่อยได้นั่งนะ พามาดูราคาอาหารในคาเฟ่กันบ้าง คาเฟ่ที่นี่บรรยากาศก็ดีเขียวสดชื่นที่นั่งก็เยอะ อันนี้จะเป็นเมนูที่เราดูไม่ค่อยออกหรอกนะครับฮารุนก็สั่งมั่วๆไป ได้เค้กมาหนึ่งชิ้นแล้วก็ชา เค้กก้อนละ เจ็ดสิบสอง บาท ชาแก้วละ สี่สิบ บาท มาดูที่พักกันบ้าง ที่พักที่นี่ก็หลายราคานะครับ แต่เราอาจจะจองในแอปดังๆไม่ได้นะ ต้องจองในแอปของชาวอิหร่านฮารุนนอนเป็นห้องรวมคืนละ สามร้อยหก บาท เตียงเขาก็ดูสะอาดสะอ้านมีแอร์เย็นฉ่ำ ห้องน้ำก็สะอาดดีนะครับ มีครัวให้พร้อมใครจะทำอาหารก็ได้ มีเครื่องซักผ้าให้อีก ด้านล่างเขาจะมีพื้นที่ส่วนกลางให้นั่งเล่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญราคานี้คือรวมอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์แล้ว ตักได้สบายเลย อาหารเช้าที่นี่ก็จะง่ายๆนะครับ มีไข่ มีผัก มีขนมปัง แล้วก็ชา มาดูของในซูเปอร์มาร์เก็ตกันบ้าง ก็เดินเข้าไปดูกันเลย มาเจอน้ำผลไม้อันนี้กล่องละ เก้าจุดเก้า บาท เป๊ปซี่ขวดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร สิบเก้า บาท